จากผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง จากผู้ชายที่แทบจะไม่มีอะไรเหลือ จากผู้ชายที่มีเงินเหลือในบัญชี 15 บาท มาวันนี้
ครับ วันนี้ก็มาปรับพื้นที่นะครับทำบ้านสวนนะครับ หลังจากที่เราทำธุรกิจRich129เนาะก็พอมีรายได้ครับ ก็สามารถซื้อที่ได้4 ไร่นะครับ
ผู้ชายคนนี้มีรายได้ต่อเดือน หลักล้าน
ตอนนี้ก็ทำนะ บ้านสวนนะครับ ก็ตรงนู้นก็จะปลูกบ้านนะครับ ก็ รถเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ก็ มีควาย5 ตัวครับ นะอันนี้คือคอกควายครับมาตรฐาน เนาะตอนนี้ก็คือแมคโครครับ
เริ่มจากวันที่ผู้ชายคนนี้ได้ตัดสินใจเดินเข้ามาในบริษัท Rich129 แล้วศึกษาอย่างจริงจัง ชีวิตผู้ชายคนนี้ก็เปลี่ยนไป คุณธราเทพ สะทองล้อม
นะก็
คุณทองเอก
ประสบความสำเร็จครับจากRich129ครับ เริ่มต้นแค่ 375 บาทครับ ก็สามารถสร้างรายได้หลักล้าน ให้เราได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ ถ้าอยากมีชีวิตแบบนี้นะครับ เพราะว่าปกติงานที่เราทำมันไม่ได้ทำให้เรารวยครับ ลองดูนะครับ เครือข่ายนะครับ ผู้บริโภคนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายRich129ครับ เริ่มต้น 375 ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนผมครับ จากผมครับ ทองเอกครับ
ทองเอก ผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ปัจจุบัน คุณทองเอกนำรายได้มาต่อยอด ซื้อที่ดินกว่า4 ไร่ ทำการเกษตรผสมผสาน และยังไม่หยุดพัฒนาทีมงานอยู่ทุกวัน ผมก็เป็นของผมแบบนี้ ผมมีรายได้เข้าทุกวัน ผมไม่จำเป็นต้องสร้างภาพเลิศหรู ผมไม่จำเป็นต้องคุยโอ้อวด เพราะสิ่งที่ผมทำ แล้วประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ย่อมมีคนเห็นเอง ทองเอก ธราเทพ สะทองล้อม
หนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอแค่คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน